มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องนายฮ้อยเนาะครับเนาะ เกษตรกรทุกมื้อนี้บ่ได้เป็นผู้กำหนดราคาของสินค้าตัวเองครับ หรือผลิตผลของการเกษตรตัวเองเนาะครับเนาะ สินค้าอย่างเช่น เลี้ยงควาย เลี้ยงวัว ผู้กำหนดราคาก็คือนายฮ้อยหรือว่าพ่อค้านี่นะครับ แต่ละพื้นที่ พ่อค้าหรือนายฮ้อยเขาก็สิจับกลุ่มกัน เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะครับเนาะ แยกกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มหากิน เขาสิใช้กลยุทธ์สยบคนขาย หรือว่ากดราคากดทับเนาะครับเนาะ คนแรกมาเบิ่งเขาก็สิให้ราคาต่ำไว้เนาะครับเนาะ ราคาต่ำ สมมุติว่าควายสมควรอยู่ที่ประมาณ 32,000 35,000 เขาก็สิให้วาง 26,000 25,000 ไว้เนาะครับเนาะ เพื่อเขาจะไปทำกำไร 6-7 พัน เพื่อกันนำล่ะครับ เพื่อเพื่อนฝูงเขาพร้อมเนาะ แต่คนเจ้าของนี่ครับ เจ้าของก็หรือเกษตรกร เวลาได้เขาให้ราคาถูกก็มันก็บ่ขายแล้วครับ ตามธรรมดา ตามธรรมชาติ พอบ่ขาย คนที่สองมา ผ่านมาครับ ถ้าเขาบ่บอกกัน เขาสิรู้บ่ครับว่าเฮานั่น คนที่สองก็ผ่านมาก็ให้ต่ำลงอีกกว่าเก่าครับ คือกดลงครับ ให้เฮาคิดฮอดคนแรกเนาะครับเนาะ ก็ผ่านไปครับ พอคนที่สามมาอีก แฮ่งต่ำกว่าเก่าครับ เฮ็ดให้เฮาใจแป้ว เฮ็ดให้เฮาขายให้บักผู้แรกนี่ล่ะครับ บาดนี้เฮาใจแป้ว เฮาก็โทรหาคนแรก คนแรกก็ลดราคาลงอีกครับ กดราคาลงอีก เพราะเป็นหยังติครับ มันได้ใจเขา เขาฮู้ว่าเฮาอยากขายแล้ว เขาก็เลยแฮ่งกดเฮาลงครับ ฉะนั้นเกษตรกรก็อย่าไปหลงกลครับ ราคาของเฮามีสมควรเท่าใด คิดไว้แล้วเนาะครับเนาะ ประมาณน้ำหนักแล้ว คูณเบิ่งว่ามันสมควรเท่าใด เฮากะเว้าไว้เท่านั้นล่ะครับ คันบ่ได้เฮากะบ่ขาย อย่าสิไปตกล้อพ่อค้าหลายเนาะครับเนาะ พ่อค้าถ้า นิสัยพ่อค้าถ้าอยาก ถ้ากินน้อยๆ ก็ยังว่าไคเนาะครับเนาะ อันนี้อยากได้หลายโพด อยากรวยหลายโพด บ่เห็นใจคนผู้เพิ่นเลี้ยงเนาะครับเนาะ เจ้าของจับ มาจับเชือกขาย ไปขาย บ่ได้ยาก แค่ลงทุนค่าน้ำมูกน้ำมันก็บ่ว่าดอกครับ คันเอาพอสมควร อันนั้นค่าถ้าหุ้มถ้าห่อกันหลายก็บ่อยากให้มาใกล้ครับ ถ้าเป็นพวกที่ตั้งแก๊งแบบนั้น ส่วนมากมันสิมีหลายๆ กลุ่มเนาะครับเนาะ ผู้หนึ่งมาแล้วก็บอกผู้หนึ่งมาจั่งซี้นะครับเนาะ เอา คลิปนี้ก็มีสาระแค่นี้แหละครับ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง